เนาะ เออโอ้ยเจ้าค่ะเจ้าค่ะ เออ
<laughs> เจ้าอาวาส
เรือเอ้ยเรือน้ำเรือยนต์เรือคนคนเป็นสายเรือแจ๋วเรือพาย ท่าเด้อ เดินเป็นสายไปมาข้ามไปหาดสวนยาไปหาเงินไว้ไว้
บ่ทาดอก
ขี่เรือไพ่ใจเพิ่นเดินดินลากเรือเก่งไปมา เรือนาวาดำดินขี่เรือบินแบบมาตินบินบนขนาดขี่เครื่องยนต์ถือปืนโกนไปน้ำยิงให้กองซานัน อยู่เทิงฟ้า โอ้ยสะอ้อนเสียงเจ้าของ
สะอ้อนแห้งหลาย
สอยสอย นกกระเขียวบินขึ้นไปไผ่
ให้มันจบก่อนจะค่อยสะอ้อน
ไผอยากเห็นก้อนหินใหญ่ล่ะบ่เบิ่งวัดสากำแพงเด้อเจ้านายเอ้ย เม่นว่าพังเอาตอนประชาชนล้นเลื่อนยาเดโฮเลื่อนขึ้นกะนึ่งให้ส่งเสียง พังเอาเรื่องแบบเก่าโบราณเป็นนิทานเดินดงบอนพระองค์ลงไว้บ่มีไผเหลือใดว่อนว่ายตายเกิดเปิดตะนานนานแก่แผลแล้วก็บ่ไหวบ่มีไผสีใดพวกหมู่หมอลำสีได้ไขเว้นกรรมบอนพระองค์ลงไว้มีสิ่งไส้เข้านั้นเป็นเวรยังแหน่เท้าทั้งหกสุกแย่บ้าเท้าใส่เหวเลยหลอกล่อองค์อ่านสินไส ไปถึงเหวสุกลงดังตังไงคำนึ่งถึงเรื่องเว้นกรรมตั้งแต่เก่าเว้นแต่ปล่อยเต่าน้อยลงสางแต่หลังมีอยู่หลายรอยครั้งบ่มีดีสังของน้ำสนองกันไปสู่แนวบ่มีเว้นเป็นองค์ลำสัมมาบุตรบาทพวกนักปราชญ์ต้องโลกพระองค์สู่ทรงเว้นเอาเด้อนายนับใจสินใจแล้วยังแนวกาลเกียรติเหตุที่เว้นบ่แล้วต่ำต้องต่อยยุนบ่มีหรือเหลียคนเหตุเก่าก็ยังมีตลอดทั้งผ้าชีขี่ไปก็ยังมวนหอนปีจอมพะเรือหลบหอมปีโจรนั่งแม่นเส้นป่าลงรอเว้นนี่บอกขาได้บาเท้าเท้าตายน้องและอายพร้อมพำพาชีเว้นแต่กี้ลูกปลักของเขาเท่าได้เอาเราแหลมดาแต้มต่ำตองถึงใจทอนพญาทอนเขาไหลเลยระไปเตอค่ายตายมอยมิงมอนสมพ่อควรมวนไว้ทางใหม่ แม่เมื่อแล้ว โอ้ย